K สองสามเก้า Chunmoo เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของกองทัพเกาหลีใต้ มันถูกพัฒนาขึ้นเพื่อพิทักษ์อธิปไตยของเกาหลีใต้โดย K สองสามเก้า Chunmoo เป็นระบบปืนใหญ่จรวดที่ถูกขนานนามว่าเป็นร่างจำแลงของ Himars ย้อนเวลากลับไปในปี สองพันเก้า การพัฒนาเครื่องยิงจรวดแบบหลายลำกล้อง K สองสามเก้า Chunmoo เริ่มต้นขึ้นเมื่อสำนักงานกลาโหมเพื่อเทคโนโลยีและคุณภาพของเกาหลีใต้ใช้เงิน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ พันล้านวอนหรือราว หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพัฒนาสิ่งที่จะเข้ามาทดแทนเครื่องยิงจรวด เค หนึ่งสามหก ครูยอที่ล้าสมัยไปแล้วของกองทัพเกาหลีใต้ ระบบปืนใหญ่จรวด K สองสามเก้า เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างหน่วยงานของรัฐและเอกชนโดยมีหน่วยงานเพื่อการพัฒนาการป้องกันประเทศเกาหลีใต้เป็นผู้พัฒนาตัวปล่อยจรวดมีฮันวากรุ๊ปเป็นผู้พัฒนาขีปนาวุธและมีบริษัทดูซานอินฟาคลอเป็นผู้พัฒนายานพาหนะซึ่งดำเนินการผลิตครั้งแรกในเดือนสิงหาคมปี สองพันสี่ โดยมีฮันวากรุ๊ปเป็นผู้ดำเนินการ รายละเอียดทางกายภาพของเครื่องยิงจรวด K สองสามเก้า Chunmoo ระบบปืนใหญ่จรวด Chunmoo ติดตั้งอยู่บนแชสซีของรถบรรทุก K สองสามเก้า แอล แบบ แปดคูณแปด มันมาพร้อมกับห้องโดยสารหุ้มเกราะสำหรับผู้ปฏิบัติงาน สาม คนให้การป้องกันจากอาวุธขนาดเล็กรวมถึงเศษกระสุนปืนใหญ่รถบรรทุกขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบระบายความร้อนด้วยอากาศกำลังขับเคลื่อน สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้ามีความจุน้ำมันเชื้อเพลิง สองร้อยห้าสิบ ลิตรมีระยะปฏิบัติการ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรและสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน เครื่องยิงจรวด K สองสามเก้า มีน้ำหนักโดยรวม สามสิบเอ็ด ตันความยาววัดจากหัวถึงท้ายรวม เก้า เมตรตัวรถมีความกว้าง สองจุดเก้า เมตรและมีความสูง สามจุดสาม เมตรภายใน Chunmoo ติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติด้วยคอมพิวเตอร์และภายนอกติดตั้งระบบ Central Tire Inflation System หรือ ที ซี ไอ เอส ระบบควบคุมแรงดันภายในยางแต่ละเส้นเพื่อปรับปรุงสมรรถนะในพื้นผิวของภูมิประเทศต่างๆ K สองสามเก้า Chunmoo เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่มีความสามารถในการยิงจรวดอัตราจรได้ทั้งแบบนำและไม่นำวิถีมีแท่นปล่อยจรวดจำนวนสองพอร์ตใช้รีโมทควบคุมการยิงจากระยะไกลจากภายในห้องโดยสารของรถซึ่งเครื่องยิงจรวดของ Chunmoo สามารถบรรจุขีปนาวุธสองประเภทพร้อมกันได้มีอัตราการยิงหกลูกสำหรับขีปนาวุธขนาด สอง ร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตรภายในเวลา สามสิบ วินาทีใช้เวลาบรรจุจรวดใหม่สองชุดเพียงแค่เจ็ดนาทีจากรถสนับสนุน K สอง สาม เก้า ที ที่ใช้โครงรถบรรทุกเดียวกันซึ่งมี pod บรรจุจรวดสี่ pod ติดตั้งอยู่ที่ท้ายรถโดยเครื่องยิงจรวด Chunmoo จะใช้งานจรวดหลักๆสามแบบได้แก่จรวดไม่นำวิถีแบบ K สามสิบสาม ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตรข้างละ ยี่สิบ ลูกขีปนาวุธนำวิถีด้วย จี พี เอส เค เอ็ม ยี่สิบหก เอ สอง ขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตรข้างละ หก ลูกพิสัยทำการ สี่สิบห้า กิโลเมตรสุดท้ายคือขีปนาวุธขนาด สองร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตรข้างละ หก ลูกมีพิสัยทำการ แปดสิบ กิโลเมตรซึ่งคนบางกลุ่มมักจะบอกว่า Chunmoo คือร่างจำแลงของเครื่องยิงจรวด Himars ของสหรัฐเนื่องจากมันมีการออกแบบที่คล้ายคลึงกันและยังสามารถใช้งานขีปนาวุธขนาด สี่ร้อย และ หกร้อย มิลลิเมตรที่ให้ระยะการยิงที่ไกลสุดกู่ทำให้มันสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ในระยะตั้งแต่ สามสิบหก ถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร หลังจากการผลิตและการพัฒนาดำเนินไปในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ รัฐบาลของเกาหลีใต้ได้ประกาศซื้อเครื่องยิงจรวด K สอง สาม เก้า ก่อนที่พวกมันจะถูกนำเข้าประจำการในกองทัพเกาหลีใต้ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า และต่อมาด้วยความตึงเครียดระหว่างสองเกาหลีทางกองทัพเกาหลีใต้จึงได้มีการเตรียมเครื่องยิงจรวดดังกล่าวไว้ตามแนวชายแดนเพื่อเตรียมไว้ใช้ bunker buster ในการทำลายป้อมปราการของเกาหลีเหนือหากว่าเกิดสงคราม ในปัจจุบัน K สอง สาม เก้า Chunmoo ได้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองของนานาชาติซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ประสิทธิภาพอาจจะยังไม่เทียบเท่า Himars ของสหรัฐแต่หากว่าในอนาคตมันมีการอัปเกรดเพิ่มเติม Chunmoo ก็อาจจะกลายเป็นเครื่องยิงจรวดทางเลือกให้กับหลายประเทศมีประจำการอยู่ในกองทัพเกาหลีใต้ประมาณ สองร้อยสิบแปด ระบบขายไปให้กับ ยู เอ อี เพื่อใช้งานในกองทัพสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จำนวน สิบสอง ระบบและอีกชาติหนึ่งที่คาดว่าจะมีการซื้อเครื่องยิงจรวดระบบนี้ไปใช้งานในอนาคตนั่นก็คือโปแลนด์ที่กำลังดำเนินการส่งคำขอเพื่อจัดหาและพวกเขายังแสดงเจตนาที่อยากร่วมพัฒนา K สอง สาม เก้า Chunmoo ร่วมกับเกาหลีใต้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ